ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภูกะน้องพิมพ์ชาแนลนะฮะ วันนี้นะครับ เลิกงานแล้วเนาะนะฮะ รอกลับนะครับ นี่นะครับ เพื่อนร่วมงานนะฮะ อยู่แผนกไวน์นะครับ แผนกน้ำ เออ เห็นปะ ตอนนี้มาพักเนี่ย บัตรพักเองเนี่ย เออ เจ้าไปเฮ็ดหยัง อันนี้ต้องตั้งกฎใหม่นะครับ ตัดผมให้ถูกระเบียบ ผมสั้นนะครับผม <laughs> นะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็ยังกลับห้องไม่ได้เนาะ เพราะว่าฝนตกนะฮะ บรรยากาศที่โรงอาหารนะครับ ก็จะมีพนักงานโกโฮเซลนะฮะ เขากำลังกินข้าวกินปลากินน้ำอยู่นะฮะ ฝนตกไม่ได้เลย ไปไม่ได้นะครับ นี่ บรรยากาศรอบๆ นะฮะ ฝากนะ แนะนำตัวนะ ชื่อหยัง
ไปยังไงคน
บอก
เห็นหลายคน
บอก อ่ะ นะฮะ เราไปพบกับอีกคนหนึ่งนะครับ อยู่ที่ห้องมุมนะครับ หลบมุมอยู่นะครับ หนุ่มคนนี้หล่อมากนะครับผม ชื่อเป็น PC สิงห์เนาะนะครับ หล่อมาก กล้ามเป็นมัดเป็นมัดเลยนะฮะ ก็หน้าตาดีด้วยนะครับผม เราไปพบกับเขาเลย เขาชื่ออะไรนะ หนุ่มหล่อหลบมุมนะ
ชื่อนัทเนี่ย
เออ ชื่อนัทเนี่ย นัทกับนัทนะครับผม เออ เออ
ย่างไปดู
เออ มาแล้ว มาแล้ว ไป แนะนำ แนะนำตัวดู ชื่อหยัง โสดบ่
บ่โสด
บ่โสดวะ อายุเท่าใด
อายุ 15 ปี
เอ้ย อยู่แผนกสิงห์นะ ลีโอนะ ดูเลยนะครับ บัตรพนักงานนะครับผม เออ
ยังต่อ
ยังเรา
เอาละ เอาละ เอาละ
โอเค
หลายคนวะ
ทางลงบันไดที่จะกลับ แต่ฝนตกนะฮะ FC นี่นะครับ บัตรออกอะไรต่างๆ นะฮะ เราต้องไปเอาบัตรออกนะฮะ ไม่ได้นะ FC นะครับ พอดีฝนตกนะฮะ ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนอะไรมาเลยนะฮะ เพราะว่ามันเช้าอยู่เนาะนะครับ ตอนเช้าไม่มีฝนตกนะ หลังเลิกงานชอบตกทุกที แล้วก็ตอนเช้าด้วยนะ บ้าน ตลาดสูบบุหรี่นะ